Hop Together with HOP INN โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะลูกค้าโรงแรม HOP INN เลย เพียงแสดงคีย์การ์ดห้องพักที่ร้านค้าพันธมิตรในจังหวัดเลย มีที่ไหนบ้างตามพี่ฮอปมาได้เลยนะ ร้านแรก Cozy Backyard Cafe ร้านคาเฟ่สไตล์มินิมอลโทนขาว มีที่จอดรถภายในร้าน เมนูเครื่องดื่ม เบเกอรี่ มีให้เลือกตามความชอบ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าโรงแรม HOP INN รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อครบ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป ร้านที่ สอง Groove Cafe คาเฟ่สไตล์ loft ด้านในมีที่นั่ง โต๊ะเก้าอี้ มีทั้งเมนูอาหารคาว ขนม เครื่องดื่มชากาแฟ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าโรงแรม HOP INN รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อครบ สองร้อย บาทขึ้นไป ร้านสุดท้าย twenty twenty-nine Coffee and Bistro ร้านคาเฟ่ใกล้สวนสาธารณะกุดปอง มีบริการทั้งอาหารคาว เครื่องดื่มชากาแฟ เบเกอรี่ และถ้าใครจะจัดปาร์ตี้ ที่นี่ก็สามารถมา hang out กันได้ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าโรงแรม HOP INN รับส่วนลดค่าอาหาร ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่รวมเครื่องดื่มนะ เข้าพักโรงแรม HOP INN เลย แวะตามรอยพี่ฮอปกับร้านเด็ด โปรโมชั่นปัง ได้แล้ววันนี้ Consistency is your เพราะความสม่ำเสมอเป็นของคุณ